ยังคงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ จังหวัดอุดรธานีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรเนาะค่ะ ให้ทรงมีสุขภาพพระนามัยที่แข็งแรงเร็ววัน พาไปที่ศาลาบุญสิงห์ วัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านได้เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงเร็ววัน โดยพระครูธรรมสโมทาน ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตุลาการ พลเรือน ทหาร ตำรวจ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมประกอบพิธี
จังหวัดอุดรธานีค่ะร่วมกับคณะสงฆ์ธรรมยุตและกมหานิกายจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลจัดนำกันสัปดาห์ละสองมื้อค่ะนั่นก็คือวันจันทร์จัดอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงส่วนวันพฤหัสบดีจัดที่วัดโพธิสมพรพระอารามหลวงค่ะสำหรับวันพฤหัสบดีที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะกำหนดจัดอยู่ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบแปดพรรษาวัดโพธิสมพรพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีก็เลยได้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนข้าราชการพ่อค้า นะคะรวมไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษา ชาวอุดรธานีเนี่ยล่ะค่ะสวมเสื้อผ้าสีแสดนะคะผ้าไทยสีแสดไปร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะเอาเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอุดรธานีเพิ่นจัดเป็นประจำค่ะ